Describe the drawing I made.
It is a simple line drawing of the constellation Gemini. You did a good job of capturing the beauty of Gemini.
Nice. That's it. I think we're done.
ครับในที่สุดครับก็ Google ก็ออกตัว Gemini นะครับชื่อเหมือนกับราศีคนคู่เลยนะครับ จริงๆก็คล้ายๆกับคนกับทางด้านของ AI นะครับที่อาจจะมาทดแทนกันในอนาคต เราไม่เปรียบเทียบกันนะครับ แต่ว่าน่าจะต้องเดินไปแล้วหาทางไปด้วยกันนะครับสำหรับตัวนี้เองก็ชนกับทางด้านของ ChatGPT โฟร์ เต็มๆเลยนะครับ ซึ่งความสามารถเนี่ยเขาก็เคลมว่าทำได้มากกว่า ChatGPT แหละนะครับ โดยทางด้านของมิสเตอร์พิชัยแหมชื่อเหมือนคนไทยเลยนะครับ เปิดตัวสำหรับตัวของ Gemini ไปนะครับ แล้วดูในเรื่องของตัวที่เทียบเนี่ยนะครับ ยังไงแล้วผมก็ดูว่าเออค่อนข้างที่จะฉลาด แล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่เราจะต้องใช้เขาแล้วก็ทำในเรื่องของการที่เอ่อเอามาประยุกต์ใช้นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อตอนแรกที่ผมรู้จักทางด้านของ AI เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัว DeepMind นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นการแข่งขันโกะ เรามองว่าอีกแบบเป็นหลายสิบปีเลยนะครับ ตอนนั้นที่แบบว่าโกะเนี่ยคอมพิวเตอร์ถึงจะจะมาชนะคนได้ ซึ่งตอนนั้นเซดอลนะครับเป็นแชมป์โกะอยู่นะครับ สุดท้ายแล้วแพ้ให้กับทางฝั่งของ DeepMind นะครับตัว Google สี่ต่อหนึ่งนะครับ ในหนึ่งอันนั้นเนี่ยก็คือพลิกเหมือนกับสไตล์การเล่นของเขาที่แบบคอมพิวเตอร์คาดเดาไม่ได้ แต่แน่นอนนะครับ AI มาในส่วนของการทดแทนคนอยู่แล้วนะครับ ความสามารถต่างๆเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่เหมือนกับรูปแบบซ้ำเดิมๆนะครับ หรือแม้กระทั่งการตอบคำถามการให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยเรียกว่าสามารถทดแทนคนได้อย่างดีแล้วนะครับในปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงแล้วก็ตัว AI ในอนาคตข้างหน้า ห้า ปี สิบ ปี หรืออาจจะเร็วกว่านั้นเนี่ยมาทดแทนทางด้านของคนแน่ๆนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างนะครับในส่วนของที่ทางด้านของ Gemini เขาโชว์นะครับ จริงๆแล้วมีหลายตัวแต่ว่านี่แบบอาจจะเป็นบททดสอบที่แบบ
All right. Testing Gemini.
ค่อนข้างชื่นชอบนะ
Here we go. Tell me what you see.
I see you placing a piece of paper on a table.
กรณีนี้นะครับเป็น ลักษณะของการวาดรูปนะครับ แล้วก็ถาม Gemini ว่า แบบวาดรูปอะไร
I see a squiggly line.
อ๋อนี่เหมือนกับทางฝั่งของ เป็นนกเลยนะครับ
What about now?
The contour lines are smooth and flowing, with no sharp angles or jagged edges.
วาดต่อไปอีกนิดนึงนะครับ ก็มีลักษณะของน้ำขึ้นมาปุ๊บ ทางด้านของ Gemini ก็ทราบอ๋อโอเค
It looks like a bird to me.
ไม่ใช่ นกนะครับแต่ว่าเป็นเป็ด
What if I add this?
The bird is swimming in the water. It has a long neck and beak. It is a duck.
ครับ การระบายสีลงไปนะครับ
Yes.
หรือ ว่าการมี action อะไรต่างๆ
A duck is a type of waterfowl in the family Anatidae.
ในตัวรูปที่เห็นเนี่ยคำตอบก็สามารถเหมือนเหมือนคน
Ducks are closely related to geese and swans.
มากเลยนะครับ ก็คือแบบโอเคเป็นเป็ดสีฟ้า ที่อยู่บน
The duck appears to be blue.
บนตัวน้ำนะครับ แล้วก็
This is not a common color for ducks.
มีในเรื่องของความแตกต่าง ซึ่งอธิบาย ออกมาได้ไ
However, there are some breeds of blue ducks.
ด้ดีกว่า กว่าเด็กด้วยนะครับผมว่า
These are typically not as common as other duck breeds.
ความสามารถของ เขาเนี่ยคือแบบ ระดับ เหมือนกับเป็นพวก
It is more common for ducks to be brown, black or white.
เลยประถมมา อีกนะครับ
Are you sure?
What the quack? I was just talking about a blue duck, and now you're holding one.
เป็ดสีฟ้านะครับ แล้วก็
It looks like blue ducks are more common than I thought.
สามารถ ไม่แน่ใจว่าแบบวัสดุทำมาจากอะไรนะ
Would they float?
ครับ แต่ว่าเหมือนกับน่า
I'm not sure what material it's made of,
จะเป็นยางหรือ แม้กระทั่งเป็นทางด้านของพลาสติก
but it looks like it might be rubber or plastic.
นะครับ พอส่งเสียงปุ๊บก็โอ้ส่งเสียงได้ด้วยนะครับ
What if I tell you it's making a squeaking sound?
Oh, if it's squeaking, it's definitely going to float.
ก็แปลว่าทำ มาจาก rubber นะครับ เพราะสามารถกดให้
Nice.
It is a rubber duck.
ยุบตัว ได้ครับโห ฉลาดมากนะครับ
It is made of a material that is less dense than water.
Can you teach me how to say this in a different language?
นะครับสามารถทำในเรื่อง ของหลากหลายภาษาด้วยนะครับ
And give me a few options.
Spanish French Korean นะครับ ผมว่าไทยก็น่าจะอยู่ในนั้นด้วยในอนาคตเร็วๆนี้นะครับ
Can you explain how to pronounce the Mandarin one? Is it Yatsu?
鸭子。
Is pronounced with a first tone. In Mandarin, there are four tones, which are essential to distinguish the meaning of words.
ซึ่งแน่นอน ครับ Google เป็น เอส อี โอ แล้วก็มีในเรื่องของ ข้อมูลต่างๆเนี่ยทั่วไปหมด
The first tone is a high, level tone.
เลยนะครับ
Oh, okay.
ก็จะมีความได้เปรียบในเรื่องของ ข้อมูล Database ที่มีอยู่มากกว่า
The duck is in the middle of the ocean.
ChatGPT เยอะมากนะครับ
There is no land nearby for the duck to rest or find food.
ทั้ง Google Map นะครับ Google Earth นะครับเอส อี โอที่ทำมี
It is unlikely to find ducks here naturally.
อยู่นะครับ
Okay, based on what you see, come up with a game idea. Oh, and use emojis, please.
ลองเล่นเกมได้นะครับ
How about this?
สมมติ ว่าแบบให้ทาย
We can play a game called Guess the Country.
ว่าอันนี้คือประเทศไหนนะครับ มี จิงโจ้มีหมีโคล่านะ
Sure, let's do it.
ครับ แล้วก็มี
Clue one.
กวางอะไรต่างๆนะครับ
This country is the home of the kangaroo, the koala, and the Great Barrier Reef.
คนเราก็ตอบว่า เป็นออสเตรเลีย อ๋อถูกต้องนะครับโห
Oh, that's easy.
นี่แบบว่ามันฉลาดไป
Clue two.
ถึงไหนนะครับ
This country loves football and has won the most men's World Cups in football history.
แชมป์บอลโลกนะครับที่แบบ ว่า มี เป็นแชมป์มากกว่าสามสิบ ปีอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถตอบได้ การเล่นเกมสั้นๆแบบง่ายๆครับ เช่นทายว่ากระดาษของที่อยู่ ในแก้วเป็นแก้วใบ
You are trying to get me to find the paper ball under the cup.
ไหนนะครับสลับปุ๊บตอบได้อย่างถูกต้องนะ ครับ
I accept the challenge.
อันนี้ผมว่าไวกว่านี้ก็ยังตอบได้นะ
The cup to the left.
นะครับ การเล่นเกมอย่างเช่นว่าการเป็นเป่ายิงฉุบเป็นการเกมง่ายๆนะครับ
Nice.
พวกนี้นะครับก็สามารถเล่นกับทางด้านของคอมพิวเตอร์ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ ย
I know what you're doing.
สมอง กลในอนาคตข้างหน้านะครับ
You're playing rock, paper, scissors.
เวลาที่มันใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยนะ
What do you see now?
ครับมันมันจะฉลาด
The fingers are spread out to look like the wings of a butterfly.
มากขึ้นไปเรื่อยๆ และการเรียนรู้เนี่ยคือเขาเรียนรู้ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
What's this?
แต่ละ วินาทีต่างๆเป็นการเรียนรู้
Big ear and barking mouth, a dog.
เพิ่มเติมทั้งหมด
Sweet.
คนเราก็ไม่สามารถทำได้แบบนั้นนะครับทายเหรียญนะครับ
The coin should be under the right hand.
อัน นี้ผิดเพราะว่าอย่างตาคนเราก็มองพลาดเลยนะครับตัว
I don't know.
ทางด้านของ
The coin is in the left hand using a sleight of hand technique to make it appear as if the coin has disappeared.
AI เอง ก็มองพลาดเช่น เดียวกันนะครับก็น่าสน ใจดี นะครับรู้ว่าอันนึงเป็นแบนนะครับ อีกอันนึงเหมือนกับเป็นในเรื่องของ
Both objects are round and flat.
นูนขึ้น มาจากตัวพื้นนะครับเป็นส้มรู้จักอุปกรณ์
There you go.
Both are food.
บางตัวที่
The orange is a healthier choice than the cookie.
รู้จัก เป็นของเล่นต่างๆ พวกนี้นะครับ คิวบิต
Citrus can be calming and so can the spin of the fidget toy.
รวมถึงการ ให้ข้อมูลอะไรบางอย่างด้วยจากในกรณีที่เขา ค้น search มาได้นะครับ
They are both examples of popular toys that have been enjoyed by children and adults alike for many years.
แต่ มันพิเศษไปมากกว่านั้นนะ ครับอย่างกรณีที่แบบความคิด สร้างสรรค์อะไรต่างๆเนี่ ยมันเริ่มเหมือนคนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเช่นแบบว่ามีไหม
Give me some ideas for what I could make with this.
พรมอยู่สองอันแบบนี้เอาไปทำอะไรได้บ้าง
I see pink and green yarn.
เขาก็ แนะนำขึ้นมานะครับ
How about a dragonfly?
ลองคิดดูว่ามันจะไปต่อยอดกับในเรื่องของ การ ทำธุรกิจ
Or how about a green cake with a pink heart?
หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่าง
Okay, how about these colors?
กว้างมากนะครับ โดยใน ปัจจุบัน นี้พวกของเอ่อการแพทย์การเลือก
And maybe show me some animals.
Okay,
option ต่างๆ Autonomous Car ต่างๆพวกนี้เนี่ยนะครับ
now I see blue and pink yarn.
AI เข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ
How about a pig with blue ears? Or an octopus? Or a bunny with a pink nose?
Ooh, I'll keep those in mind.
อันนี้ผมชอบนะครับ เป็ดนะครับ เราจะ มีทางเลือก
Which way should the duck go?
ว่าจะต้องไปทางไหน มัน สามารถ
Going left leads to a duck, which is a friend.
วิเคราะห์ได้นะครับ เช่นแบบทางซ้ายเป็นเพื่อนของ
Going right leads to a bear, which is a foe.
เป็ดด้วยกัน ทางขวาเป็นหมี ค่อนข้างดุร้ายอะไรต่างๆเนี่ยเลือกไปทาง
It is better to make friends than foes, so the duck should go left.
ซ้ายน่าจะดีกว่าโอ้โห อันนี้ไม่ ธรรมดานะครับ
Smart choice.
รูปภาพนะครับซึ่งกรณีที่แบบนี้คือรูปอะไร
This is a picture of a crab.
มันตอบได้ภายในวินาทีเลยคือเป็นปูนะครับ
That's right.
อันนี้ให้เรียงในเรื่องของการเป็นเป็นรูปภาพ วงจร เขานึกถึงระบบสุริยะนะครับ
Is this the right order?
ซึ่งแน่นอนนะครับ
No, the correct order is Sun, Earth, Saturn.
ตัวโลกกับเรื่อง ของตัวดาวเสาร์อะไรมาก่อนกัน ก็โลกต้องมาก่อนนะครับ ทดสอบความเร็วในเรื่องของการ ลง slope นะครับรถคันไหนลงเร็วกว่ากันนะครับ
Based on their design, which of these would go faster?
อันนี้เขา ตอบได้ว่าอันที่สอง
The car on the right would be faster.
คือแบบ slope เร็วกว่าเพราะ aerodynamic ดีกว่า
It is more aerodynamic.
เครื่องเล่นนะครับที่แบบว่าอันไหนน่าจะ สนุกกว่ากันเขารู้
Which looks more fun?
ถึงเรื่องของความ
The one on the right, because it has a loop.
รู้สึกอะไรต่างๆ ด้วยนะครับแล้วใส่คำ พูดอะไรไปดีนะ
What do you think this person might be saying?
ครับวู้ฮู้ นะครับ โอ้ โห
How about a woohoo?
อันนี้แบบ ค่อน ข้างที่จะแบบนะครับการวาดรูปกีตาร์ลงไปนะครับ
I love that.
แล้วก็มีเพลงออกมาประกอบเป็นลักษณะของการใช้กีตาร์นะครับอุ้ยอันนี้ถ้าเป็นสายแอมไม่ใช่กีตาร์โปร่งธรรมดาแล้วเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะ
I see you're drawing a guitar.
ครับ เสียงเพลงก็จะเปลี่ยนไปแล้วเพิ่มใน
You've added an amp. Now it's an electric guitar.
เรื่องของตัวกลอง ก็
We can make some seriously loud music now.
มีดนตรี ที่ประกอบ ใน เรื่องของตัวเสียงกลองเข้ามา
Given that you added drums, how about some eighties hair metal?
นะครับ หรือ ว่า มีในส่วนของตัวที่เป็น ต้นต้นมะพร้าวนะครับ ก็ออกเป็นแนว beach เพราะฉะนั้นเสียงเพลง ก็เปลี่ยนไป
Alright, I see you added a palm tree to the drawing.
แนวของคันทรี เหมือนกัน โอ้โห แบบ สุดยอดมาก
Change it up with some beachy vibes.
แม้กระทั่งทำเป็นลักษณะของตัวหนังนะครับ แล้ว บอกว่าอันนี้เป็นหนังอะไร
What movie are they acting out there?
ที่แบบค่อนข้างดังนะ ครับเขาก็บอกว่าโอเคนี่คือซีนหนึ่งของ
I think they are acting out the famous bullet time scene from The Matrix.
Matrix ในเรื่องของการหลบกระสุน
Ooh, nice.
นะครับแมวตัวนี้กำลังจะกระโดดนะครับ ก็น่าจะกระโดดถึง AI บอกว่า
What do you think might happen next?
แบบว่า น่าจะมีความสามารถ ในเรื่องของการถึง
The cat is going to jump to the wall and stick the landing.
ไปบนฝาผนัง อีกอันหนึ่งแน่ๆนะครับ พอ play วิดีโอต่อ
It's going to be a perfect ten.
ตกอ่ะโอเค ก็อ้าวตกนี่นะครับ แต่ว่า แมวไม่เป็นไรนะครับ
Oh, and it's a miss.
เพราะว่า แมวก็ค่อน
It looks like it was just a little too far away, but don't worry, the cat is a natural athlete and it will be back up there in no time.
ข้างมีความสามารถในเรื่องของ แบบการลง ตกจากพื้นที่ สูงอยู่แล้ว นะครับ สุดท้ายก็คือรูปของ Gemini คนคู่นะครับ
Okay, I've got one more for you.
อัน นี้แบบสุดยอดเช่นเดียวกันนะครับ
Describe the drawing I made.
มีการ ชมด้วย
It is a simple line drawing of the constellation Gemini.
ก็น่า สนใจมากนะครับ AI ไป ได้อย่างรวดเร็ว แล้ว ก็เรายังมีในเรื่องของ
You did a good job of capturing the beauty of Gemini.
เอ จี ไอ ในอนาคตนะครับ ในสำหรับที่เป็น
Nice. That's it.
Artificial General Information ตัวนั้นจะฉลาดขึ้นมากกว่า ChatGPT ซึ่งอาจจะเป็น ChatGPT ห้า นะครับ ส่วน Google ก็ออกในส่วนของตัวที่เป็นทางด้านของ Gemini มานะครับ เอ่อเราคงเห็นในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ออกมาสู่ในเรื่องของให้ทุกคนใช้กันได้ในอนาคตเร็วๆนี้ แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ลองมาดูกันว่า AI จะเข้ามาแทนที่ในเรื่องของการทำงานของมนุษย์ในอนาคตได้มากน้อยแค่ไหน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ